ครับสวัสดีครับเพื่อนเพื่อนพรสงค์ ชวนชมพระ ทรัพย์ของข้าพเจ้าได้มาด้วยความบริสุทธิ์ ขอบูชาพระพุทธถวายพระสงฆ์ จิตใจจำนงมั่นคงต่อพระนิพพาน ขอให้พบดวงแก้ว ขอให้แคล้วหมู่มาร ขอให้พบพระศรีอาน ในอนาคตกาลนี้เทอญ ครับ ก็ ชมไปเรื่อยๆนะเหนื่อยก็หยุดชมกันนะครับ เมื่อโลกนี้ไร้แสงดวงอาทิตย์ จะมืดมิดมองอะไรก็ไม่เห็น คนไม่ ฟังธรรมมักจะลำเค็ญ จะไม่เห็นดีชั่วเมื่อตัวทำ <laughs> เขาก็ดีเหมือนกันนะ อาจารย์ยอด แม่ท่านเสียไปซะแล้ว ว่าท่านสอนคน ให้เป็นคนดีเยอะแยะนะ สุดยอดเลยเนี่ยอาจารย์ยอด ไม่เคยเจอใคร อ่าน วาทกรรมนิยายอะไรได้ไพเราะขนาดนี้ เก่งขนาดนี้ นั่นคืออาจารย์ยอด ยอดเยี่ยมนะ น่าจะมีโล่รางวัลให้แกเนาะ แกจากเราไปเราก็ ยังมีนะ ใน YouTube ก็เด็กฟังกันดูกัน แต่เป็น นิยายนะของอาจารย์ยอดนะ คือมันสุดยอดจริงๆฟังแล้ว ผมก็พยายามเก็บเอามา คำพูดที่ อยู่ใน นิยายนะของอาจารย์ยอด ครับก็นี่แหละนะ มนุษย์เราก็เราไปเรื่อยๆว่าตอนนี้พายุอะไรเข้ามานะ อะไรพัด นั่นก็หยุดไปไหลบ้างหยุดถ่ายบ้างหยุดไลฟ์บ้าง ว่างก็คืนมานะ ช่วงนี้ก็ ฝนตกทั้งวันเนี่ยพายุเข้า ค้าขายไม่ต้องพูดกันนะ ก็เงียบเป็นเรื่องปกติว่ากันไป นะครับ แต่พรสงฆ์ก็ยังว่าแหละ อดถึง มิรักนักชมไม่ได้เพื่อนๆฝูงๆนะ ที่ให้กำลังใจกัน แล้วก็คอยสนับสนุน นะบูชาพระบ้างเช่าพระบ้าง เนี่ยมันก็ได้เงินบางส่วน ก็ไปทำธุระ อันสำคัญเลยใช่ไหม เนี่ย ผมไม่มีลูกไม่มีเต้าก็เหมือนมีลูก มีลูกเป็นร้อยหลายร้อยตัว หมาไงหมาจรจัดนะ พูดตรงๆนะ หมาหลายร้อยนะเป็นหมาจรจัด ไม่มีลูกก็เหมือนมีลูก ดูกันไปนะครับอ้าวขอบคุณคุณ คงทันนะคนนี้อยู่กรุงเทพนะ โอ้โหขออนุญาตออกชื่อนะ แหมช่วยผมจังเลยเลี้ยงมุงเลี้ยงหมา สารพัดอะนะ ที่จะช่วย ตังมาให้ อะไรมาให้ ก็นี่แหละอะไรจะดีเท่าเงินไม่มีแล้วเนาะ เงินนี่สำคัญ เอาใจมาก็ยังโอเคอะ ก็ได้แต่ใจเนาะ แต่เงินเนี่ยแหม ช่วยได้หลายอย่าง เพราะหมาผมหลายร้อยตัวเนี่ยต้องกินข้าว เป็นหมาจรจัดหมาพันทาง ก็ยังมีแมวอีก ขอบคุณพี่ง้วนเนี่ยเดินทางมาจากนู่นเลย ระยองโอ้โหดี FC คนล่าสุดสำคัญด้วยนะ มาให้กำลังใจแถมยัง เอากุ้งมาให้ด้วยนะกุ้งนาโนกุ้งเขาทำอย่างดีเลยนะโอ้โหเขาเลี้ยงด้วยวัฒนกรรมอย่างดีอะลองให้แกได้ คิดค้น ทำให้ สำเร็จดีเดี๋ยวพลสงฆ์จะช่วยโฆษณาอย่างเต็มที่เลย ครับเอากุ้งเขามากินแต่ลองกินแล้วแหมนึก ไม่เหมือนกุ้งทั่วไปเรานะบอกกุ้ง ตัวเขาจะยาวแล้วก็แถมยัง กุ้งเลี้ยงด้วยเขาเรียกเลี้ยงด้วยน้ำเขาว่างั้น กุ้งว่ายน้ำ ตอนนี้กำลังทำกุ้งกำกามนะ นำมะพร้าวอ่อนมาวางไว้ที่บ้านผมเนี่ยใครก็บอกเฮ้ยพรสงฆ์มาจากไงว่ามะพร้าวนี่ ไม่มีสวนแต่มีมะพร้าวกิน ว่ะ <laughs> นี่แหละคนหลังก็ตรงนี้แหละ นะก็มากันเรื่อยค่ะ น้ำบ่อน้ำคลองเป็นรองน้ำใจ นะ ก็แต่ละคนก็ นำมาให้ก็ทานกัน นะครับมะพร้าวน้ำหอม หวานด้วยโอ้โหหวานเจี๊ยบเลยชุดนี้หวานมาก นำกุ้งมาด้วยแล้วก็ มาชมพระกันด้วย เก่งในเรื่อง เกษตรนะทำพี่ง้วนเนี่ยนะ ชื่อจริงชื่อคุณธนโชค ด้านเกษตรเนี่ยโอ้สุดยอด เนี่ยกำลังเดี๋ยวต่อไปก็จะมีเป็นศูนย์เรียนรู้แหละตรงเนี้ย เกี่ยวกับกุ้ง ปลา นะการประมงอะไรเงี้ยก็คงจะเป็นที่เรียนรู้ ก็คงจะดีแล้วครับ แกก็บอกว่าเดี๋ยวจะเอาพระพรสงฆ์ไปช่วย นะพระวังหน้าเนี่ยขออภัยพระที่ผมถ่ายทำเนี่ย เอาไปถ่ายรูปใครชอบตรงไหน แกจะติดไว้ที่บ้านแก ที่บ้านพี่เขานะ ชอบก็เอาไป เอาตังโอนเข้าบัญชีพรสงฆ์เขาว่างั้น องค์นี้เท่านั้นองค์นั้นเท่านี้เนี่ย ช่วยพรสงฆ์เลี้ยงหมาเขาว่างั้นนะเจตนาดี แกยังซื้ออาหารมาให้หมาจรจัดต้องเป็น10 กระสอบ ก็เนี่ยแหละคนเรา เจอกันเมื่อยามแก่ ถ้าไม่ได้ถ่ายทำพระนี่ก็คงไม่เจอ FC ที่รู้จักกันนะ อย่างพี่ง้วนเนี่ยก็มาเนี่ย ขับรถมา หา ครับผมก็เกรงใจเขามากๆเขาก็ ไม่ต้องเกรงใจหรอกเขาว่างั้นไม่ต้องเกรงใจหรอก เกรงใจทำไมเขาว่า เรามา ดูพระชมพระนี่เขาบอกเดี๋ยวจะถ่ายทำพระของพรสงฆ์ติดบอร์ดไว้ เผื่อใครต้องการอยากได้ ก็เอาตังค์มา ช่วยพรสงฆ์เลี้ยงหมาองค์ละ 2,000 3,000 5,000 ก็แล้วแต่กันถูกแล้วแต่ความถูก ความนิยมนะ ความสวยความงามแต่ละพิมพ์แต่ละเนื้อ แต่บอกทุกเบื้องต้นเลยนะพระของผมเนี่ยสร้างเริ่มต้นปี 2404 โดยทาง รัชกาลที่ 4 นะ กับรัชกาลที่ 5 เอาเรียกกันง่ายๆไม่ต้องเรียกเต็มยศนะ ท่านเป็นผู้จัดสร้าง 2404 โดยสมเด็จพุทธจารย์โตพรหมรังสี วัดระฆังโคสิตาราม เป็นผู้กดนำเลิกนำพิมพ์ และสร้างในสมเด็จ เลื่อนสมณศักดิ์เป็นพระสมเด็จนะแต่ก่อนก็เป็นพระกิติเป็นพระอะไรอย่างนั้นนะพระครูอะไรอย่างนั้นนะ หลังมาก็เป็นพระสมเด็จเลย สร้างในยุคนี้แล้วก็ยังแถมยัง สร้างพิมพ์จักรพรรดิพิมพ์อะไรให้ด้วย พระองค์รัชกาลที่ 4หลังจากกำลังทำได้กำลังไปสวยเลยพระองค์ก็ สวรรคต พอสวรรคตก็ต้องหยุดทำอยู่พักหนึ่ง 2-3 ปี พระราช ไอ้นั่น เพลิงเสร็จก็ประชุมเพลิงเสร็จก็ รัชกาลที่ 5ขึ้นครองราชย์ก็ทำต่อไปอีกนะ เนี่ยมันเป็นแบบนี้แหละนะ ก็เกิดทำ ต่อกันไปอีก คือของราชก็ทำต่อมาจนปี 2415 พระได้ครบจำนวน ที่เขาต้องการแล้ว แล้วก็เขาก็ นะ ให้ช่าง ก็ช่างที่ทำนี่ก็ช่างที่ ฝีมือองค์ที่สวยนะโดยดูพิมพ์ได้สวยนะ ช่าง10 หมู่เป็นผู้แกะพิมพ์ถวาย นะ บางคนก็เราอะหลวงสิทธิการโยธารักษ์หลวงวิจิตรนนมล หลวงวิจารณ์จรนัยอะไรเขาฟังเขาเล่ากันนะผมก็ ผู้ที่เขามอบหมายให้มาเขาก็เล่าให้ฟังแบบนี้ ข้าจะจริงอะนะก็พระก็พิมพ์ที่สวยทั้งนั้นเลยดูเอาก็แล้วกัน ดูปกโพเขาเนี่ยไม่เหมือนใครหรอกนะ ผมไม่เห็นเคอโพที่ไหนจะสวยขนาดนี้ แล้วสิ่งที่สำคัญก็จะมีนะหินหยกนะ หินหยกนี่พบกับความร่มเย็น หยกสีแดงก็พบกับความเจริญรุ่งเรืองมั่งคั่งนะ เขาเป็นอย่างนั้นจริงๆนะ แล้วก็จะมีสีขาว เป็นอะไรวะเขาเรียกว่า ผสมด้วย ผงว่านผงธูปอะไรเยอะแยะนะส่งอยู่ในตัวพระสมเด็จชุดนี้ สมเด็จพุทธจารย์โตในกฎนำโลก นำเลิกนะขออภัยผมเนี่ยได้หยิบมาหลายวันแล้ว ที่มีข้างหลังจะเป็นพิมพ์แม่โป่ง นะเป็นพิมพ์แม่โป่ง เนี่ยแล้วจะก็เนี่ย เป็นพิมพ์แม่โป่ง จะหยิบให้ดูหลังนะ ว่ามีโอกาส แม่โป่งย้ายใหญ่นะของสมเด็จโตเขากดไว้ ผมก็แบ่งให้เพื่อน FC ไปหลายคนเหมือนกันนะเจ้า บางคนก็ขออีกก็บอกว่าแบ่งกันไปหลายๆที่นะ คนนู้นบ้างคนนี้บ้างนะศักดิ์สิทธิ์ทุกองค์เนี่ยพระที่ถ่ายทำเนี่ยนะ สมเด็จโตกดนำโลกแถมยังนำผงวิเศษมาโรยๆให้อีกให้ช่างใส่ไปในพระนี่ มีหินหยกเขียวหินแดง บางองค์ก็ไม่มีนะบางองค์ก็มีนะบอกก่อน แล้วแต่ช่างเขาจะผสม แต่สวยงามแน่นอนไม่ต้องกลัว เรียกว่าสุดยอดในปัตตภี นะครับพระชุดนี้ คนได้ไปเดียวโหบางคน หลายที่แล้วนะส่วนมาก ผมก็แบ่งปันไม่ได้ถูกอะไรหรอก ได้ตังก็จะไปเป็นของค่าอาหาร น้องหมาน้องแมว แมว20-30 ตัว หมาก็คนเอามาปล่อยผมก็เลี้ยงในตลาดเนี่ยแหละ บ้านผมไม่ได้อยู่ในป่าหรอกวันดีคืนดีนกเจียวไปหมดจิ๊กจักจิ๊กจักก็ อยู่ตลาดเนี่ยข้างหน้าซอย พี่สมนึกเขาก็มาบ่อย นะพี่ ง้วนก็มาบ่อย หลายคนเนี่ยก็มากันนะ พี่เมื่อวานพี่วุฒิมะนาวก็มานะขอบพระคุณท่านมาก นำมะขามมาด้วยนะ มะขามพิจิตร แล้วทำแยวมาแยวอะไรไม่รู้มาให้ด้วยโอ้ผมลองกินมาอร่อยนะ จำพี่โลกคุณเนี่ยเขาบอกเฮ้ยคิดถึงพรสงฆ์แล้วกล้วยตาก ผมก็ไม่รู้จะเอาอะไรมอบให้ ก็เลยไปแล้วแต่ดวงอะนะ ผมเดินขึ้น บนที่ถ่ายบนห้องก็เจอ ไอเนี่ย เจอพระ ตุ้มกอเลยก็หยิบลงมา ก็เลยมอบให้เป็นของขวัญไปองค์ ก็เนี่ยแหละครับก็ให้ด้วยความ เสน่หา ทั้งที่เขาก็ไม่อยากยังไงก็แล้วแต่เนี่ยเขาให้นะ ให้เขาไปองค์เขาก็ดีใจ บอกก็เคยแขวนไปดูนะทาง ประเทศสิงคโปร์ลูกเขยอยู่นู่น ไอเราต้องไปอะไรล่ะครับนะขายเพื่อ FC มาหาเพื่อฝูงเนี่ย มันก็โอเคนะ ได้ของดีๆไปแบ่งกันปันเก็บให้ดีของพรสงฆ์ไม่ต้องกลัว ตุ้มกอเนี่ยองค์โอ้โหหลายตังค์ ตุ้มกอนางพญานี่ แพงแกอยู่พิโลกก็บอกเที่ยวหน้าจะมาหาอีกพรสงฆ์ จะเอา บอกอยากได้นางพญาไม่ถ้ามาวานไม่บอกเราก็ไม่รู้ ให้อยู่แล้วพวกฝูง มาหากัน แล้วอย่าลืมมาแหยวมาให้ผมสักอีกด้วยได้ เมื่อวานผมกินทั้งเช้าทั้ง กินทั้งเที่ยงทั้งเย็นเลยหมดแล้วนะ ของดีนะ ขอบพระคุณในน้ำใจไมตรีส่วนพี่ง้วนเนี่ยไม่ต้องพูดถึงละกุ้งแม่ ให้ข้างบ้านเขากินเพื่อนบ้านกินบอกโอ้โหกุ้งอะไรอร่อยจังเลยประธาน พี่สงบอกว่ากุ้งเนี่ยเขาทำ เดี๋ยวให้เขาเต็มเปิดตัวอย่างเต็มที่ก่อนแล้วก็จะบอกให้ ว่าเขาทำยังไงวิธีการยังไงต้องศึกษาเขาก่อนเราไม่เป็นกับเขา ไปพูดเขามั่วๆเดี๋ยวเขาว่าเอาแต่เขาอร่อยแน่ชั้นหนึ่ง บอกว่าพอสงเกิดมาแล้ว ได้กินกุ้งชุดนี้ไม่ให้ไปกินที่อื่นก็ไม่ไปละ กินกุ้งของพี่งวนเขาเนี่ยมันสุดยอด หนึกนุ่มอร่อยนะมันแถมยังโอ้โห บอกไม่ถูกนะ พูดกันไปว่าจะหาว่าโฆษณาเนี่ยเอาก็ตรงๆก็เขาอร่อยจริงนะ พี่สมนึกเขาก็มาดีนู่นมาม่วงกวน นะน้ำผึ้งนะเอาเขาก็มาเขาอย่างนั้นแหละ เขาก็มาให้ก็กินแหละเราเนี่ยแหมมี FC เยอะ มีอะไรติดไม้ติดมือก็ฝากผมมีพระผมก็หยิบ ให้ชมอย่างเดียว เพราะว่าที่บ้านไม่อยู่คนเดียวแม่บ้านก็ไม่มี อย่างว่าช่วงนี้ใช้เงินเยอะต้องจ้างเขามาคุกหุงข้าวหมา จ้างเขามา ไปเลี้ยงหมาด้วยกันเนี่ยวันละหลายร้อยวันละเป็นพัน อ้าวดูลงรักปิดทองเลยนะ รักน้ำเกลี้ยงนะ ทั้งคู่เลยเนี่ย องเมื่อกี้ก็ลงผ่านมาเนี่ยก็รักน้ำเกลี้ยงนะ ก็ไม่มีอะไรเนี่ยเราก็ ให้ความเคารพนับถือ อาจารย์ผมว่าอาจารย์ใหญ่อาจารย์เชเดี๋ยวว่างๆก็จะไปหาซะหน่อย อาจารย์เชนะ โอ้นี่อยู่ นครถมนนโอ้โหคนนี้เก่ง สอนให้พรสงฆ์ดูพระนะแล้วก็ให้พระผมมาเยอะเลยนะพระเก่าๆตั้งสมัยท่านไปอยู่บางขุนพรหมนน ไปช่างตัดผ้าให้เกชาเปลี่ยนวิถี ให้ ดามกรุง อะไรเนี่ยพวกไอ้เนี่ย จะเป็นพวกนี้มันซะมากกว่า เขาบอกคุณเกชานะมาตัดบ่อยหลายตัว ก็เลย เนี่ยแหละได้ เขาก็เลิกจากงานไปเขาก็ไปนั่งดูพระเขาไปช่างตัดผ้าอายุ17 18หลังจากนั้นก็3 โมงเย็นก็5 โมงเย็นเขาก็เลิกงานแล้วอยู่กรุงเทพนะ ห้องเช่าอยู่ ที่ป่านาอาก็เลย เขาไปนั่งเก็บพระ คัดพระอยู่หน้าวัดบางขุนพรหมเนี่ยแถวก็ใส่กระด้งวาง สวยๆก็องค์ละ3 บาทไม่สวยก็2 บาท อย่างขี้เลขี้เลเลย6 กระหลึง แต่รู้สึกว่าจะเป็นของดีทั้งนั้นด้วยนะ เป็นบางพระบางขุนพรหมทั้งนั้นวัดบางระฆังบางขุนพรหมวัดเกตอยู่ตรงนั้นเขาว่าเยอะมาก คนไม่รู้จะเอามาทำอะไรก็มาขาย เดี๋ยวจะเล่านะแต่ในสุดก็มอบหมายมาให้พรสงฆ์ได้เป็น บ้างนะบางส่วน ขอบคุณมากนะครับอาจารย์ทุกๆคนนะที่มีน้ำใจไมตรีแล้วก็ยัง ผู้ใหญ่ใจดีทุกๆท่านที่ให้กำลังใจแล้วก็ สงอยู่คนเดียวนะขายเครื่องสังพันธ์บอกตรงขายไม่ดี ก็วงการพระเป็นอย่างนี้เราจะไปขายอะไรดีวะ ก็แยกแยะเนาะ เห็นอยู่อะ องค์ไหนเสียก็เสียไปองค์ไหนดีก็ดีไปวัดไหนดีก็ดีไปวัดไหนไม่ดีก็จะไปทำบุญ งั้นศาสนาเราจะอยู่ได้ไงเราก็ต้องช่วยกันดูแล เขาเรียกว่าชโลมไปเรื่อยๆนะ ดูแลพระที่ดีพระที่ไม่ดีก็อย่าไปฝักใฝ่อย่าไปทำบุญตามกระแส เห็นไปกันจังเลยโอ้ยต้องไปตรงนั้นหลวงพ่อที่นี่หลวงพ่อนี่หลวงพ่อนั่นแห่กันไปเต็มวัดหมด กับหลวงพ่อที่เขาเก่งขลังเขาไม่อวดตัวหรอกนะ เขาก็อยู่แต่ก็อยู่ในกุฏ นะ ผมรู้จักหลวงปู่ดูวัดสแกเนี่ยถ้าไม่ได้เป็นสมภารหรอกนะถ้าไม่อวดตัวไม่อวดอ้างใครหรอก ใครจะไปหาไม่เหอก็อยู่กุฏิอย่างเดียว หลวงพ่อปานนั่นพวกนี้เนี่ยเก่งมาก แต่พระที่โฆษณาเนี่ยไอ้พวก จะให้พูดเลยนะพวกมีผลประโยชน์ก็โฆษณากันไป คนก็ไปตกหลงเช่ากันบูชากันเหลือก็บานแบะนะ จะขลังได้ยังไงนะ ของขลังก็ต้องอยู่ที่ใจแล้วก็อยู่ที่คุณงามความดีของพระ บางคนบอกว่าไปกราบพระเหลืองเฮ้ยพระเหลืองบ้านผมนี่เป็นพันชุด เป็นร้อยๆชุดพระไตรเป็นร้อยๆผืน ขออภัยนะก็กราบก็ที่ไหว้ก็เข้าไปไม่ใช่เรากราบพระก็ต้องกราบที่คุณงามความดี ของพระจะไหว้คนก็ต้องไหว้คุณงามความดีของคน เนี่ยไม่ใช่เห็นก็ว่าไอ้คนนั้นดีคนนี้ไหว้กันไปแล้วเป็นไงเนี่ย พระเทพชั้นเทพชั้นลาดชั้นโอ้พระขุบาทไปหมดจะเป็นไง นะเพราะว่าต้องนี่แหละแล้วจะมาเสียใจทีหลังเอ้า เรื่องของพระเรื่องของใครเรื่องของมันโชคดีมีความสุขนะครับร่ำรวยด้วยกันทุกคนนะครับ สวัสดีครับ